สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระวัน กุดไทย วันพระข้างแรมนะคะ เราก็จะเตรียมของไปทำบุญใส่บาตรที่วัด เดี๋ยวเรามาไปทำบุญที่วัดหุบกระทิงกันนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะนำดอกไม้ก็ที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็มากำ เพื่อจะไปไหว้พระ ก็จะมีขนม กุดไทยก็จะมีกะละแมข้าวเหนียวแดง หรือว่าหักหลังนะคะ วันนี้วันสวนครัวก็ผัดกะหล่ำปี ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวไปรับ พรกับพระด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าไป ใส่บาตรนะคะ ด้านหลังโบสถ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ทางวัดเขาจัดสถานที่ไว้ทำบุญด้านหลังโบสถ์นะคะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
วตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมภเทวตา พระธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัม คลังรังขันตุสัพพเทวตา
ตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก่อนจะกลับบ้านก็จะพามาชม ข้างโบสถ์ทางด้านนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีกุฏิพระอยู่ข้างนี้นะคะ ทางด้าน นี้ก็กำลัง ก่อสร้างก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ ที่ตั้งสีมาที่อยู่รอบโบสถ์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ฐานของสีมา วันนี้ก็ จะพาเดินดูรอบโบสถ์ใกล้ๆนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ บริเวณข้างโบสถ์ก็จะทำ ไว้แบบนี้นะคะ ทางวัดจะทำพื้นที่รอบโบสถ์ไว้กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็จะมี พระกับเณรนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านมาคอยทำความสะอาดเนี่ยค่ะ มาเก็บกวาดทำความสะอาด จะมีรูปปั้นตั้งอยู่หน้าทางด้านหน้าโบสถ์นะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก่อนจะกลับบ้านเราก็มาแวะไหว้พระบนศาลหลวงพ่อเสือก่อนนะคะ ก็มาเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุกันนะคะ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน และท่านผู้ชม แล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะที่เป็นเพื่อนของวัลย์ สวนครัว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็ตามหรืออยู่ทั่วโลก ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบความสุขความเจริญในครอบครัวทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมวัลย์ สวนครัว ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ สวยเหมือนกันนะ มาพระที่แล้วศาลานี่ยังไม่นั่นเลย เร็วอะ